โพล่งชื่อธรรมนัสเกี่ยวอะไรตู้ห่าว ชูวิทย์แฉเข้าให้ ที่อาคารรัฐสภาระหว่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และนายสันทนะประยูรรัตน์ที่วันนี้ทั้งสองคนมายื่นเรื่องต่อกรรมาธิการปปช.ให้ตรวจสอบกันซึ่งทั้งคู่เจอกันแบบห่างๆโดยทันทีที่นายสันทนะมาถึงนายชูวิทย์ได้ตะโกนถามว่าคุณสันทนะใส่กระโปรงมาหรือเปล่าวันนั้นหนีไปทำไมอย่าเก่งลับหลังแล้วพยายามจะเข้าไปถึงตัวนายสันทนะก่อนจะอาประกาศราชกิจจานุเบกษาที่ปริ้นมาเป็นบอร์ดแผ่นใหญ่กรณีที่นายสันทนะเคยถูกประกาศไล่ออกจากตำรวจ ด้านนายสันทนะก็ยืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ไม่ได้เดินเข้าไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาใช้กำลังหลายนายมาประจำการในพื้นที่เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งหรือมีเหตุความรุนแรง มีการตั้งกล้องวงจรปิดแยกเฉพาะมาบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานด้วย ทั้งนี้นายชูวิทย์ได้ยื่นเรื่องต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทต้องการให้กรรมาธิการปปช.สอบสวนเส้นทางการเงินของนายสันทนะ หลังพยายามเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบธุรกิจกลุ่มทุนจีนสีเทาทั้งที่เป็นเพียงอดีตนายตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการ อีกทั้งยังพบว่านายสันทนะมีความร่ำรวยมีรถหรูและบ้านราคาแพง นายชูวิทย์บอกว่าเวลานี้ควรหมดยุคมาเฟียได้แล้วอีกทั้งพฤติกรรมของนายสันทนะยังเป็นอันตรายต่อสังคมทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนอกจากนี้ยังได้เปิดข้อมูลเพิ่มกับสื่อมวลชนเป็นเอกสารการขออนุญาตให้ขึ้นจอดเครื่องบินส่วนตัวของนายตู้ห่าวนักธุรกิจจีนที่ก่อนหน้านี้ออกมาแฉว่าจอดซ่อมบำรุงอยู่ที่สนามบินที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งพบว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมามีการขอลงจอดจุดพักเครื่องที่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดโดยมีชื่อผู้ร่วมเดินทางคือร้อยเอกธรรมนัส นายชูวิทย์ยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าหลักฐานชุดนี้ตนได้คุยกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วนายตู้ห่าวเป็นคนจีนไม่รู้เรื่องการเมืองไทยแต่มีคนพานายตู้ห่าวไปพบกับคนที่ชอบสะสมนาฬิกาเพื่อไปกราบให้เห็นถึงบารมี จากนั้นก็มีการส่งมอบนาฬิกาปาเต๊ะมูลค่าสิบล้านบาท นอกจากนั้นยังมีเรื่องเงินหลายร้อยล้านเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงเงินบริจาคให้พรรคพลังประชารัฐจำนวนสามล้านบาท ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านายตู้ห่าวมีสองสัญชาติทั้งไทยและจีนและยังใช้พาสปอร์ตจีนอยู่ดังนั้นจึงไม่ทราบว่าข้อกฎหมายของกกต.ให้คนที่ถือสองสัญชาติบริจาคเงินพรรคการเมืองได้หรือไม่ ส่วนหลังจากนี้ถือเป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบ เพราะวันนี้ถือว่าหมดหน้าที่ของตนแล้ว นายชูวิทย์บอกด้วยว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวหรือบาดหมางกับร้อยเอกธรรมนัส แต่นายสันทนะเป็นคนพูดเองในรายการทีวีรายการหนึ่งว่าร้อยเอกธรรมนัสฝากให้นายสันทนะดูแลคนจีนเหล่านั้น นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการพาดพิงถึงชื่อร้อยเอกธรรมนัส ยืนยันว่าไม่ได้มาจากตนเอง ทั้งนี้หลักฐานที่มีไม่ทราบว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับนายทุนจีน แต่หลักฐานทั้งหมดจะมอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เท่านั้น และอยากให้ผบตรเร่งดำเนินการโดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เพราะเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว ส่วนร้อยเอกธรรมนัสถึงขั้นเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของนายทุนจีนหรือไม่ นายชูวิทย์กล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นสสมีเอกสิทธิ์ ตนไม่ขอพูดพาดพิง ขอให้เป็นหน้าที่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ดีกว่า เมื่อถามย้ำว่ามั่นใจในฝีมือตำรวจของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ใช่หรือไม่ นายชูวิทย์กล่าวว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ขอแค่อย่าล้ำเส้น แต่หากมีการล้ำเส้นก็จำเป็นต้องดำเนินการ ยิ่งหากข้างบนไฟเขียวก็ยิ่งช่วยไม่ได้ ส่วนตนเองเป็นเพียงตัวเร่งปฏิกิริยาเช่น หมายจับที่ตนเองกระทุ้งทุกวัน จนที่สุดแล้วจึงมีหมายจับออกมาเมื่อวาน และคิดว่าท้ายที่สุดจะเจอตอแน่นอน เพราะหากไม่เจอตอคงไม่สามารถสลับตัวผู้ต้องหาและปล่อยรถของกลางออกไปได้ รวมถึงการออกหมายจับที่ล่าช้า ไม่เจอตอวันนี้ก็ไม่รู้จะเจอตอวันไหน แต่ที่เจอคือตอจีนที่ทำธุรกิจสีเทามาหากินแล้วก็ไป ที่มาวันนี้เพราะจีนปิดประเทศ เพราะมีการปราบคอลเซ็นเตอร์